สวัสดีครับก็ วันนี้ขออนุญาตมาเชิงวิชาการนิดหนึ่ง นะครับเนื่องจาก ช่วงนี้มีโอกาสได้พูดคุย กับนักศึกษาฝึกงานที่มาฝึกงานที่บริษัท นะครับ PTT Polymer Logistics นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับสาขาวิชาพวก logistics หรือ Transportation Engineer นะครับหรือการจัดการ logistics ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีการพูดคุยในเรื่องของ performance ที่เกี่ยวข้องกับระบบ logistics เช่น การส่งสินค้าตรงเวลาไหม นะครับ อัตราการเก็บสินค้าอัตรา percentage ความถูกต้องแม่นยำต่างๆนานานะครับ พอเราพูดถึงเรื่องของตัวเลขเยอะขึ้นสิ่งที่ ตามมาก็ต้องมีการคำนวณในเชิงสถิติ นะครับซึ่งสิ่งที่แปลกใจก็คือว่า ทำไมนักศึกษาฝึกงานถึงไม่เข้าใจ ค่าเฉลี่ย ไม่เข้าใจในเรื่องของค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ค่า mean หรือ standard deviation นะครับ ซึ่งก็ทำให้แปลกใจมากว่า สมัยใหม่เนี่ยเขา ไม่สนใจในการที่จะให้ความรู้ตรงนี้หรือว่าเป็นในสิ่งที่นักศึกษาฝึกงานตอนที่เขาเรียนเนี่ยเขาไม่ลึกซึ้งกับมันเลยไม่ได้เอามาเป็น เครื่องมือในการทำงานหรือในการฝึกงานนะครับ วันนี้ก็ มีลองพูดคุยกับนักศึกษานะครับก็มีการคุยกันในความหมายของคำว่า ค่าเฉลี่ยกับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ก็อธิบายยกตัวอย่างกันอยู่สักพักนึงครับถึงจะเข้าใจว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ standard deviation เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรถ้า ในทับศัพท์นะครับเขาเรียกว่าซิกมาเนี่ยนะครับซิกมาน้อยนะครับซิกมามากเนี่ยนะครับมันหมายความว่าอย่างไรนะครับก็ ในเรื่องของ กระบวนการนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของเฟสในเรื่องของตัวการศึกษาว่าประสิทธิภาพอย่างเช่นส่งสินค้าตรงเวลาไหมนะครับ ถ้าช่วงเริ่มต้นของกระบวนการในการควบคุมเนี่ยเราไม่มีกระบวนการควบคุมที่ดีเนี่ย ประสิทธิภาพของแต่ละวันแต่ละเที่ยวมันก็จะไม่มีความสม่ำเสมอ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างมีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพนะฮะนี่คือช่วงเริ่มต้นของการให้บริการแต่พอเราเริ่มที่จะมีการควบคุมนะครับติดตามทำมาตรฐานกระบวนการในเรื่องของการทำงานนะที่เรายกตัวอย่างคือประสิทธิภาพการส่งสินค้าตรงเวลาก็จะดีขึ้น มีการส่งสินค้าตรงมากยิ่งขึ้น นะครับ ถูกทำให้อยู่ใน control ที่ค่าที่เราอยากจะดูแลนะครับหรือกำหนด standard กับลูกค้า ถ้าเรามีการพัฒนาปรับปรุงอีก step หนึ่งนะครับ ค่าความแตกต่างของการส่งสินค้าที่ ตรงเวลาก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนกระทั่งเราเกิดประสิทธิภาพคือพูดง่าย เรามีความสม่ำเสมอ ของการจัดส่งสินค้าในแต่ละเที่ยวเป็นไปตามข้อกำหนดนะครับที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราคาดหวังที่จะให้เป็น ตอนนี้ก็มาดูเรื่องของตัวอย่าง เดี๋ยวโอเคผมพยายามลดตรงนี้กันละกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในส่วนของตัวการส่งสินค้าตรงเวลานะครับ percentage การส่งสินค้าตรงเวลาในแต่ละวันนะครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่20นะครับของรถสองคันนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยส่งสินค้ากี่เที่ยวก็แล้วแต่ในแต่ละเที่ยวนั้นนะครับตรงเวลา กี่ ตรงเวลาหรือไม่ เราก็จะเฉพาะสินค้าเที่ยวที่ตรงเวลามาแล้วก็เอามาเป็นค่าเฉลี่ยในแต่ละวัน นะครับซึ่งจะเห็นว่ารถสองคันนี้ในแต่ละวันเนี่ยก็มีการตรงกับส่งสินค้าเนี่ยตรงเวลา นะครับใน percentage ที่ไม่เท่ากัน percentage ที่สูงๆก็คือจะดีนะครับก็คือเต็มร้อยเลยนะครับจะเห็นว่าถ้าก็จะถามว่าแล้วสองคันเนี่ยใครดีกว่ากัน ถ้ามีโจทย์แค่นี้ ก็จะนั่งไล่ดูกันเยอะเลยใช่ไหมครับว่าแต่ละวันเป็นยังไงนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันมีความจำเป็นในเรื่องของสถิติที่ต้องมาเกี่ยวข้องว่าแล้วเราจะดูยังไงนะครับเราจะข้อมูลเยอะๆมันไม่ใช่แค่ข้อมูลแค่วันเดียวถูกไหมครับเช่น วันที่1คันที่1ตรง 80% คันที่2 70% วันนี้เป็นวันที่คันที่1ดูดีกว่า วันที่2คันที่1ก็ดูดีกว่าแต่วันที่3ก็ยิ่งดีกว่า4ก็ดีกว่าแต่วันที่5นะครับคันที่2ดีกว่าคันที่2ดีกว่า2ดีกว่าที่2ดีกว่า ดีกว่าแล้วสรุปแล้วใครดีกว่าแน่พอมาช่วงปลายๆนะครับก็ คันที่1ดีกว่าถูกไหมครับ นะ หรือว่าสุดท้ายเลยก็ได้นะครับก็จะมีความแตกต่างกันก็เลยมีเรื่องของสถิติเข้ามาเกี่ยวข้อง ค่าแรกก็เป็นในเรื่องของค่า average นะครับค่า2ก็ค่า max ค่า min และก็ standard deviation ซึ่งผมจะขออนุญาตย่อเป็น SD นะครับ วิธีการหาค่าเฉลี่ยนะครับก็ไม่ยากครับมันคงไม่ต้องมานั่งคำนวณ ใช้เครื่องคิดเลขหรือเขียนมือเยอะนะครับ Excel ก็ให้เราคำนวณได้ฟังก์ชันง่ายๆก็ค่าเฉลี่ย average นะครับ พิมพ์เริ่มต้นไปนิดหน่อยก็ขึ้นค่านะครับ average ก็เดินคลิกเข้าไป ก็จะให้เลือกค่า ก็เลือกครอบไปนะครับ enter ออกมานะคร ค่าเฉลี่ยการส่งสินค้าตรงเวลาของคันที่1เท่ากับ 79.255% ส่วนหาคันที่ 2 ก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งคีย์ข้อมูลนะครับ ก็ลากเลยครับมาที่ cursor ด้านล่างสุดลากมาได้แล้วครับ 76 ถ้าดูเฉพาะค่าเฉลี่ย ก็จะพบว่าคันที่1เนี่ยมีอัตราการส่งสินค้าตรงเวลาที่ดีกว่านะครับ 79 กับ 76 ถูกไหมครับ ต่อมาค่า max นะครับ ค่าที่ดีที่สุดนะครับ วันไหนแล้วแต่ไม่รู้เราขี้เกียจหานะครับเราอยากรู้ว่าค่าที่ดีที่สุดของคันที่ 1 คืออะไร ถ้าข้อมูลมันแค่ 20 ค่าก็จะดูแป๊บเดียวก็จะดูก็คือ100ใช่ไหมครับ ส่วนนี้ก็ต้องนั่งเล็งก่อนเอ๊ะเท่าไหร่นะ95มีสูงกว่า95ไหมนะ ไม่มี ก็จะว่า100กับ95แต่ถ้าเกิดข้อมูลเยอะนี่นะครับ เราคงไม่นั่งมานั่งไล่นะครับ ก็ใช้สูตรนะครับเท่ากับ max นะครับ มีแล้วนะครับก็ดับเบิลคลิก เลือกช่วงข้อมูล นะครับ กด enter เท่ากับ100ก็เท่ากันกับสิ่งที่มอง ต่อมา ค่าที่2เหมือนกันครับลากมานะครับ ส่วนค่า min ค่าเลวร้ายที่สุดนะครับ on time เท่าไหร่ ก็ใช้สูตรนะครับ อันนี้เป็น min ดับเบิลคลิกนะครับเลือกช่วงข้อมูล 50 50แสดงว่าวันที่เลวร้ายสุด 50 เหมือนกันนะครับ ส่วน standard deviation คือว่ามันมีความ กระจายของข้อมูลถ้าอิงกับตัวกราฟจะเห็นว่าอันเนี้ยกระจายเยอะ กระจายน้อย กระจายน้อยเราอยากได้แบบไหนครับอยากได้แบบนี้ใช่ไหมครับ มีความสม่ำเสมอของกระบวนการเรามาดูครับว่า ซิกมามากหรือน้อยนะครับ ที่การก็ เท่ากับ standard นะครับก็จะเห็นว่ามีหลายค่านะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังพิจารณาเนี่ยเราเป็นการเก็บข้อมูลแบบไหนเก็บข้อมูลแบบ ประชากรหรือ sampling ถ้าพูดไปก็จะงงใช่ไหมครับ ก็คือ อันเนี้ยเป็นการสุ่มหรือไม่สุ่ม อันนี้เราการเก็บทุกเที่ยวใช่ไหมครับ เราไม่ได้สุ่มนะครับ เราก็ต้องเลือกประชากรก็คือ .p ก็คือ standard deviation ของ population แต่การเป็นการสุ่มเราจะเลือก standard deviation of sampling นะครับ อันนี้จะขออนุญาตใช้ทับศัพท์นิดนึงนะครับ โอเค เราเลือก population ก็เลือกข้อมูล ก็มานะครับ ก็เห็นว่าสรุปคืออะไรครับ ค่าเฉลี่ยนะครับคันที่ 1 ดีกว่า ค่า max คันที่ 1 ดีกว่านะครับ แต่พอมา standard deviation ปรากฏว่า คันที่ 1 มีส่วนเบี่ยงเบนเยอะกว่า ก็หมายความว่าพอขบวนการเนี่ยไม่ค่อยนิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับ 11 ของคันที่ 2 แต่เห็นว่ามันก็แตกต่างกันแค่เล็กน้อยครับ 4% นะครับ แต่ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันมาแล้วเนี่ยห่างกันเยอะมากๆ ก็จะเป็นคนละเรื่อง นะครับซิกมาน้อยก็คือกราฟเนี่ยมันกระจายน้อยก็จะเปรียบเทียบง่ายๆคือคันที่ 1 ก็คือแบบนี้ครับกระจายเยอะ คันที่ 2 กระจายน้อยนะครับ พอเรามาทำเป็นกราฟ histogram นะครับนี่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับ มันมีฟังก์ชันของ Excel นะทำให้ histogram ได้ ก็เห็นว่าค่าเฉลี่ยของคันที่ 1 ดีกว่าคันที่2นะครับนะฮะคันที่ 1 ดีกว่าคันที่2นะครับ ส่วน ซิกมาหรือส่วนเบี่ยงมาตรฐาน คันที่1นะครับ แย่กว่าคันที่ 2 ก็คือซิกมาเนี่ยมันมี normal curve ของตัวกราฟเนี่ยนะครับ มันกว้างมากกว่าคันที่2นะแต่แตกต่างกันเล็กน้อย นะครับนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นคืออะไรครับ เราอยากเห็นค่าเฉลี่ยเยอะๆแบบนี้นะยิ่งใกล้ร้อยได้ยิ่งดีนะครับนะแล้วก็อยากเห็นกราฟ normal curve หรือ standard deviation ที่แคบๆยิ่งมากยิ่งดี นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการตีความในเรื่องของตัวการหาค่าสถิติที่เรียกว่าค่าเฉลี่ย ค่า max ค่า min และก็ค่า standard deviation ก็หวังว่า คลิปนี้จะสร้างประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับผู้ที่จะใช้สถิติในการแก้ปัญหา หรือการวิเคราะห์ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ logistics ขอบคุณครับ